ก็เรื่องภาคใต้นี่เป็นเรื่องที่มันมีความ ต้องย้อนไปถึงว่ามันมีประวัติศาสตร์ความเป็นมา เพราะฉะนั้นภาคใต้เนี่ยประวัติศาสตร์ความเป็นมาเนี่ยต้องยอมรับว่า เขาเนี่ยมีเช่นนครลังกาสุกะเนี่ยเขาเกิดขึ้นมาพันกว่าปีแล้ว แล้วก็เขาอยู่กันมาในพื้นที่ตรงนี้แหละ ที่เป็นส่วนของนครปัตตานีนครรัฐปัตตานีอะไรที่พูดกันเนี่ย เขาก็อยู่กันมานานแล้วแล้วก็พอถึงวันหนึ่งเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปทางด้านการเมืองการปกครอง นะ อันนี้เหมือนอาเจไม่มีผิดสุดท้ายนี่ก็คือเขาก็มาอยู่กับเรา นะกับประเทศไทย ตอนนี้ในการเข้ามาอยู่กับเราเนี่ย มาถึงวันนี้เนี่ยก็ส่วนใหญ่เขายอมรับ ว่า เขาก็เป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยเหมือนกัน แต่ว่าเขายังอยากจะรักษาความเป็นอัตลักษณ์ของเขา แต่เราก็ไม่ค่อยให้เขา ยกตัวอย่างเช่นเขาบอกว่า เขาขอเขียนภาษามาลายูท้องถิ่นหน่อยได้ไหม ทำอะไรเนี่ยเช่นข้าราชการขอให้พูดมาลายูท้องถิ่นได้ไหม เวลาเขียนตัวหนังสือในถนนเนี่ย เขาขอเขียนเป็นภาษามาลายูท้องถิ่นด้วยได้ไหม พวกนี้เราก็ไม่ค่อยให้เขา แล้วก็ความไม่พอใจมันก็เลยเคยเกิดขึ้นเรื่อยๆแต่มาถึงวันนี้ ที่จริงแต่ก่อนนี้ก็ความพอใจมาจากประวัติศาสตร์ที่เขาไม่ยอมรับว่าประวัติศาสตร์ที่เราพูดกันเนี่ยมันไม่ใช่ความจริง แต่มาถึงวันนี้ก็เท่าที่ผมได้ไปคุยกับ หลายๆคนก็บอกว่าเขาไม่อยากพูดถึงเรื่องอดีตและประวัติศาสตร์เพราะถึงแม้ว่ามันจะเป็นความ คล้ายๆว่า มันพูดแล้วมันเจ็บใจ นะแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ มันล้าวฉานมากเนี่ยแต่ว่าเขาก็ยอมที่จะไม่คุยเรื่องนี้ แต่เขาอยากจะให้ เหมือนกับว่าอยากจะให้ สภาพความเป็นอยู่เขาเนี่ยดีกว่านี้อีก เพราะฉะนั้นเรื่องความเข้าใจเรื่องความเป็นอัตลักษณ์เนี่ยอันนี้สำคัญยิ่งเลยที่จะต้องทำความเข้าใจว่าคนวิถีมุสลิมเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันยังไง การดำเนินชีวิตต่างๆเนี่ยเขาอยู่ยังไงเนี่ย แต่ถ้าความไม่เข้าใจเราก็เกิดทำให้ ไปเหมือนกับว่าไป จำกัด สิทธิอะไรที่เขาจะต้องทำต่างๆ ก็คือพูดง่ายๆว่าเราพยายามจะเอารูปแบบจากส่วนกลางเนี่ยไปครอบเขา โดยที่เขาไม่ยอมรับ ดังนั้นทุกวันนี้ที่เกิดปัญหาก็เพราะว่าเราต้องการจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมวัฒนธรรมอะไรของเขาเนี่ยเขาไม่ยอมรับเขาอยากอยู่เป็นวัฒนธรรมท้องถิ่น นี่คือปัญหาหลักเลยเรียกว่ามาจากพหุสังคมความที่เป็นอัตลักษณ์เป็นตัวตนของเขา นี่คือปัญหาใหญ่ ก็คือเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ เราคิดว่าต้อง ให้มีการแลกเปลี่ยนพูดคุยกันมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นที่เรามีข้อเสนอไปเราบอกว่า ประการแรกเนี่ย ต้องพูดคุยกัน ภายใต้ยุทธศาสตร์ที่เราเรียกว่า Peace Talk Peace Talk นี่คือคุยกัน ไม่ต้องแบบว่าอาจจะคุยกันเพื่อแลกเปลี่ยนเพื่อทำความเข้าใจระหว่างกัน ไม่จำเป็นจะต้องมีเป้าหมายอะไรชัดเจนว่าเอ้ยคุยแล้วต้องได้นู้นต้องได้นี้ ไม่ต้องการแต่คุยเพื่อที่ให้เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกันว่า เราได้พูดกันโดยเอาความจริงมาพูดกัน เหมือนที่อาจารย์เปิดหลักสูตรการเสริมสร้างสังคมสันติสุขเนี่ยก็คือเอาคนทุกฝ่ายเนี่ยมาอยู่ด้วยกัน แล้วก็พูดคุยกัน แล้วมันก็สามารถพูดคุยกันได้ ยอมรับในสิ่งที่ ตัวเองทำไป อย่างเช่นทหารเขายอมรับว่าแต่ก่อนเขาก็คิด มันเอาแต่ความรุนแรง หรือภาค NGO เขาบอกว่าแต่ก่อนเขาก็ไม่เข้าใจทหารเหมือนกันทำไมทหารคิดอย่างนี้ เขาเริ่มปรับความเข้าใจได้ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นอาจารย์บอกว่าต้องมาคุยกัน คุยกันแล้วทำไงคุยกันแล้วเนี่ยต่อไปเนี่ยเราเป็นเครือข่ายกัน เช่นณวันนี้ บางคนเนี่ยที่แต่ก่อนนึกกว่าจะเข้าถึงราชการนี่ยากเดี๋ยวนี้ยกหูคุยกันได้ว่าเอ้ยทำไมเรื่อง ที่มัสยิดมีการยิงคนมุสลิมเป็นอย่างนี้ก็คุยกันได้ เริ่มที่จะเป็นเครือข่ายกันนะ แล้วก็สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าที่อาจารย์มองเห็นก็คือว่า สังคมภายนอก3จังหวัดเนี่ย มักจะไม่เข้าใจคนใน3จังหวัด เช่นทำไมวันมันเอาแต่ละหมาดทำไมมีภรรยา4คนพวกนี้คือเป็นพูดจากความไม่เข้าใจเลย ทั้งที่ถ้าผมไปศึกษาใน วิถีชีวิตของเขาเนี่ย ทำไมเขาต้องละหมาดนี่ก็คือการตั้งสมาธิธรรมดาของคน ศาสนาพุทธเราก็ต้องไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ ศาสนาคริสต์ก็เข้าโบสถ์ ร้องเพลงตั้งสมาธิของเขาก็คือละหมาดตั้งสมาธิเหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจตรงนี้ให้มากขึ้นก็เลยคิดว่าจะทำเรื่องเกี่ยวกับสื่อเอาคุณค่าวัฒนธรรมที่ดีงามในพื้นที่เนี่ยออกมาให้คนข้างนอกได้รับรู้รับทราบ เพื่อที่ทำความเข้าใจแล้วก็อยู่ร่วมกันได้อันนี้ก็สำคัญเลยต้องยอมรับก่อนว่า ระบบรัฐสภาเนี่ยเรามีตัวแทนของแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่เนี่ยอยู่ในรัฐสภาไม่ว่าจะเป็นสวสส ใจของอาจารย์เนี่ยอยากจะเรียกร้องให้สสและสวในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย ได้มานั่งคิดนั่งทำกันในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่เนี่ยแล้วร่วมกันแก้ปัญหาแต่วันนี้มันไม่เกิดขึ้น เราก็พยายามอยากจะให้มันเกิดเหมือนกันแต่มันเกิดยากเพราะว่า คนต่างพรรคก็ไม่อยากคุยกันเพราะว่าเกิดคุยกันแล้วอีกกลุ่มหนึ่งทำสำเร็จ ก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเสียพื้นที่ไป แต่อยากจะเรียนอย่างนี้ว่า ตอนนี้คนในภาคประชาสังคมเขาก็เริ่มรวมตัวกัน ในพื้นที่ว่า ต่อไปนี้ถ้าเผื่อใครที่เป็นตัวแทนประชาชนเนี่ยแล้วสนใจในการแก้ปัญหาของสามจังหวัดเนี่ยคราวต่อไปเขาจะเลือกเข้ามา เพราะนั้นอันนี้สำคัญยิ่งเลย ก็คือว่าอยากจะยกตัวอย่างนี้ว่าคนภาคใต้3จังหวัดนี้นะเขาสนใจเรื่องการเมืองมากเลย เพราะนั้นรัฐสภาจะต้องมาดูแลตรงนี้นะที่ว่าสนใจเรื่องการเมืองเพราะอะไรเพราะว่า จะไปดูตัวเลขของการใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งปรากฏอยู่ลำดับที่บนๆของประเทศในจังหวัดต้นๆ ที่ไม่ใช้สิทธิ์แล้วก็แนวโน้มไปในทางที่มากขึ้นด้วย นะอย่างเท่าที่จำได้ที่ยะลาเนี่ยเพิ่มจาก 70 ต้นๆเนี่ยก็ไปถึง 75-76% ทุกจังหวัด3จังหวัดนี่เพิ่มขึ้นทั้งนั้นเลย จังหวัดที่ลดน้อยลงกับกลายเป็นกรุงเทพมหานครอย่างเงี้ยชลบุรีเนี่ยลดน้อยลงลดน้อยลงไปเรื่อยเพราะนั่นแสดงว่าคนเขาให้ความสนใจกับเรื่องการเมือง การปกครองในพื้นที่เพราะนั้นรัฐสภาจะต้องมาเข้ามาดูแลตรงนี้ อะไรที่เป็นกฎหมายอะไรที่เป็น รูปแบบการปกครองที่เหมาะสมกับเขาเนี่ยต้องคุยกัน เพื่อให้มันไปสู่จุดที่เราสามารถที่อยู่ร่วมกันได้คือ ขนาดนี้เท่าที่ได้ไปร่วมทำอะไรกันเนี่ยดูแล้วแนวโน้มน่าจะดีขึ้น อาจจะมาจากหลายส่วนด้วยกันเช่น ข้าราชการในพื้นที่เนี่ยเริ่มเข้าใจ นะแล้วก็เริ่ม ทหารเองก็ทหารนี่ต้องยอมรับเขามีทั้งสองฝั่งสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งก็ยังอยากที่จะใช้กำลังอะไรเงี้ยก็จะมีเพื่อที่จะตอบโต้ที่อะไรต่างๆแต่อีกฝ่ายหนึ่งต้องการเข้าไปช่วยเหลือประชาชน ที่เราเรียกกันว่าการเมืองนำการทหารเนี่ย จะใช้รูปแบบอย่างนี้มากขึ้น อันนี้ก็เป็นแนวโน้มที่ดีขึ้นแล้วก็ข้อสังเกตก็คือว่าก็เริ่มมีอย่างเช่นมาเลเซียเนี่ย นายกมาเลเซีย อดีตรองนายกอะไรเนี่ยก็เข้ามาใน3จังหวัดภาคใต้เพื่อมาดูเรื่องเกี่ยวกับที่ทางกองทัพได้ทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงอะไรต่างๆพวกนี้เพราะนั้นก็แนวโน้มตรงนี้ดีขึ้นแนวโน้มที่ดีขึ้นอีกอย่างก็คือว่าตอนนี้ภาคประชาสังคมเขาเนี่ย เขาได้รวมตัวกันอาจจะเป็นเพราะว่าเราไปกระตุ้นเขาส่วนหนึ่งนะ ทางสถาบันพระปกเกล้าก็อาจจะตุ้นผ่านทางสำนักสันติวิธีนี่ลงไปทำกิจกรรมในพื้นที่อีกอันหนึ่งก็สภาพัฒนาการเมืองก็ลงไปทำเหมือนกันในส่วนที่สนับสนุนให้ภาคประชาชนเนี่ยเขาเข้มแข็งขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อเขาเข้มแข็งขึ้นเนี่ยเขาก็เริ่มเปิดเวทีในการแลกเปลี่ยน เพราะฉะนั้นเพื่อเราอยากให้เปิดเวทีมากๆให้เขาได้ระบายเขาได้พูดแลกเปลี่ยนกันนี้คือพูดง่ายๆว่า เอาทุกอย่างมาพูดบนโต๊ะไม่ไปพูดใต้โต๊ะ นะเมื่อไหร่พูดใต้โต๊ะเนี่ยมันก็ใช้กำลังกันอย่างเดียวเพราะฉะนั้นคิดว่า อนาคตข้างหน้าน่าจะดีขึ้นแต่ขอเพียงแต่ว่า ในทั้งรัฐบาลทั้งรัฐสภาเนี่ยควรจะให้การสนับสนุนและเอาใจใส่ต่อในเรื่องปัญหาในพื้นที่นี้ให้มากอย่าปล่อยให้เป็นภาระของใครของใครกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง เท่าที่ได้พูดคุยคนพื้นที่เนี่ย ความทุกข์เขาไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้น ความทุกข์วันนี้ในคนพื้นที่กลับไปอยู่ที่ว่า เขาห่วงกันว่าคนที่ยากจนจริงๆในพื้นที่นี้มีคนยากจนเยอะนะ ยากจนมาจากวิถีชีวิตเขาด้วย ที่เขาอยู่แบบพอเพียง แต่ก่อนนี้เคยมีรายได้300 500ก็อยู่ได้แล้วเดี๋ยวนี้จะหารายได้ที่แบบแต่เดิมเนี่ยมันยากมากเลยเพราะออกจากบ้านไม่ได้มันอันตรายออกไปแล้วไม่รู้จะได้กลับบ้านหรือเปล่าอันนี้คือเรื่องทุกข์ยากของเขา ก็ฝากไปถึงผู้บริหารทั้งหมดเลยว่าควรจะต้องให้ความสนใจเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ที่เขาจะทำมาหากินได้ที่มีความปลอดภัยและเขาจะได้มีกินมีใช้เนี่ยอย่างปกติสุข อันนี้น่าจะเกิดขึ้นในพื้นที่ครับ